เที่ยวย่านเมืองเก่ากรุงเทพแต่เก๋ากว่าที่คิด คือกรุงเทพอ่ะมีย่านเมืองเก่าที่กลับมาฮิตใหม่อยู่เยอะมาก ซึ่งแต่ละที่ก็มีเรื่องราวและการเปลี่ยนแปลงและเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยววันนี้ ที จี จะพาไปเที่ยวกัน และจะมีที่ไหนเก่าบ้างปะ Let's go ทริปนี้เราจะพาไปย่านเมืองเก่า ซึ่งเราจะไปกันทั้งหมด สาม ที่ เรามาเริ่มกันที่ย่านแรกกับย่านทรงวาด ซึ่งย่านเนี่ยเป็นย่านที่เก่าแก่กว่าร้อยปี เมื่อก่อนที่นี่คือศูนย์กลางการค้าเลยครับ โดยเฉพาะการค้าข้าวและธัญพืช แต่ที่เราเห็นว่ามันคึกคักแบบนี้ ต้องยกเครดิตให้กับกลุ่ม Made in ทรงวาด ซึ่งเขาได้เชิญชวนศิลปิน และคาเฟ่ที่ต้องการแสดงความเป็นตัวเอง เข้ามาทำให้ที่เนี่ยกลับมาเก๋ากันอีกครั้ง
และสิ่งที่เขา renovate ใหม่ในย่านเนี้ยก็คือแถวย่านทรงวาด ซึ่งจุดเนี้ยเป็นแลนด์มาร์คสำคัญแห่งหนึ่งเลยก็คือย่านไอวานาแบงคอกซึ่งถ้าใครมาที่เนี่ยแล้วไม่มาตรงเนี้ยถือว่ามาไม่ถึง แล้ววันเนี้ยเรานัดนางแบบของเรามาก็คือมินมิน TGFriend ของเรานั่นเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นใครครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ มินมินนะคะ เป็น ที จี Friend ค่ะ
ที จี Friend ใช่ ก็
จากไหนนะครับ
จาก TGGirl MoreThanIdol ของเรานั่นเอง
อ่าโอเค
ใช่ วันนี้มินมินจะมาเป็นแบบให้เราในวันนี้
ใช
จะเริ่ม่เลยไหมมุมไหนดี
นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ไฮไลท์เด็ดของเราก็คือ
อ่ะ
ป้าย
อ๋อก็คือรูดเสาโชว์
ไม่ใช่
ยัง
ยืน pose กับ
โอเค
เสารูปเสาอาจจะยังนะ
ได้
ใช่ ซึ่ง reference ที่เขาถ่ายกันส่วนใหญ่อะเขาก็จะแบบว่ายืน
อาจจะยัง
pose อะไรประมาณนี้
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราลองดู
เกาะเสาอย่างนี้หรอ
อาจจะยืนพิง
ยืนพิงเนาะได้ประมาณนี้
เล็กน้อยใช่
ซึ่งทริปนี้เราใช้ OPPO Find X เก้า ถ่ายรูปกันทั้งทริปเลย บอกเลยว่าเขามีโหมดถ่ายรูปเจ๋งๆอยู่เยอะเลย อย่างตรงจุดที่เราถ่ายรูปอยู่ตรงเนี้ยด้วยความที่อยากให้มีความเก่าแต่เก๋า เขามีโหมด Expand ที่ให้มูดเหมือนกล้องฟิล์มเลย ทำให้ได้ภาพมุมกว้างแนวฟิล์มโคตรเท่โคตรคูลเลยล่ะ ใกล้ๆกันตรงนี้จะมีโซนตรอกโบราณประตูร้อยปีครับ ที่เขา renovate ทำใหม่ มีร้านคาเฟ่ถ่ายรูปเท่ๆหลายร้านเลย
ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้มาก่อนนะผมว่า
คนเยอะมากเลยนะ
นักท่องเที่ยวเยอะมาก
ใช่
เราก็คือหนึ่งในนักท่องเที่ยว
เคยมาเมื่อนานมาแล้วอะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบว่าคนเยอะขนาดเนี้ยแบบต้องขอบคุณกลุ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ Made in ทรงวาดเออที่แบบว่าเขาทำให้
อืม
ย่านเนี้ยกลับมามีคนกลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง
ตรงนี้น่าถ่ายมากเลยอ่ะพี่หนึ่ง
Hit the Road ใช่ร้าน
จริง
เออ
นี้ร้านนี้ป้าที่แบบที่เป็นร้านฮิต
เออ
มุมฮิตเลยใช่
จุดเช็คอินเนาะ
ใช่
ใช
จุด่เช็คอิน
ที่ไปดูมาคนส่วนใหญ่เขาชอบถ่ายรูปกันหน้าร้านตรงนี้แหละ
อืม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตมุมมหาชนก็จะคนเยอะอย่างนี้นิดนึง
อืม
เดี๋ยวมีคนมานั่งค่ะเลยมาจองไว้ก่อน
เออ
ดูของด้วย
ซึ่งร้านที่ผมชอบก็คือ Hit the Road ครับ ซึ่งมุมนี้แอบทำให้นึกถึงหนังแนวเต๋อนวพลเลยครับ และนี่ก็คือรูปที่ได้ครับ มูดเหมือนในหนังเลยล่ะ ผมอะชอบมาก
จริงจังจังเลยครับพี่
คือแบบว่า mood tone มันนิ่งๆไงเลยต้องจริงจัง
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ช่วยช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วย ได้ได้ได้เลยครับ
ซึ่งทริปนี้เราก็ได้ทำคอนเทนต์เปรียบเทียบรูปที่ถ่ายด้วย OPPO Find X เก้า Pro และ Find X แปด Pro ด้วยนะครับ ใครที่อยากรู้ว่าภาพทั้งสองรุ่นเนี้ยเป็นยังไงก็สามารถตามไปดูได้ที่ Facebook และ Instagram ของ ที จี ได้เลยนะครับ
เป็นไง
อันนี้นางเอก
เหมือนแบบว่า feel ภาพยนตร์เลยอะหนังเต๋
feel หนังเต๋อ feel หนังเต๋อ
ออะ
อืม
เออมันมันเป็นโหมด expand mode ซึ่งมันแบบว่ามุมมันจะกว้างกว่าเลนส์ปกติใช่
อืม
เอาแบบอัตราส่วนใหม่ใช่ใช่
จริง
ช่วงนี้ก็น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเยอะกว่าปกตินิดนึง <laughs> ตอนนี้ feel เหมือนเรายืนอยู่แบบอยู่ใต้น้ำเลย
อุ้ยแล้วพอโทนสีอะไรสวยขนาดนั้นอ่ะ
เออ จริง
เอ่อฟิล์มเอ็น
เหมือนแบบเหมือนผิวดี
ซี ของ Hasselblad ตัวนี้เลย
อ่านะ
นี่เป็นโหมดเป็นโหมด expand mode ของกล้อง Hasselblad OPPO ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีฟิล์มให้เลือกได้หลายรูปแบบเลย
อ่า
แต่ส่วนตัวแอบชอบแบบ original
อืม expand mode เนาะ
สวยเนาะ expand mode ใช่ นี่นี่อันนี้ก็สวย
สวยนี่สวยเหมือนกัน
เอ
อุ้
อุ้ย
อ
ย
แนวหนังเต๋อไง
ใช
คือเลิศเก
่
อุ้ยใช่เลยอะลองซูมดิแบบหน้าแบบนิ่ง
ิน
ชัดนะเนี่ย
เลิศเกิน
กล้องสองร้อยล้าน
ๆก็คือแบบมันไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มอ่ะ
ใช
ใช่ลงได้เลยแล้วตอนนี้คือเขาฮิตที่เป็นแบบ
่
ไอ จี เป็นอัตราส่วนแนวนอนอย่างเงี้ย
ถูกต้อง Gen Z
ใช่ เออ Gen Z เขาลงกันได้เลยแบบเอ้ยมันดี
เราจะบอกว่าตอนถ่ายคือแสงจริงๆคือเยอะมาก
ใช่
แสงจ้ามากๆแต่พอถ่ายออกมาคือสวย
ถ่ายออกมาแล้ว สีแบบว่าสีตรงสี
จึง ใช
ดีมาก่แทบไม่ต้องแต่งเลยสำหรับรูปเซตนี้
อืม
อ่าโพสโพส
อืมอย่างนั้นแหละอ๋ออ๋อ
เชี่ยแกนตรงนี้สวยป่ะองค์ประกอบก็ได้
ใช่
คืออายคน
มิว
ผมเนี่ยต้องอาย
เอ้ยพอเป็นกว้างแล้วก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ
เอาเมื่อกี้ไม่ไม่กว้างเหรอ
เอ้ย
เมื่อกี้รอบแรกอ่ะเป็นเป็น expand mode จริง
เมื่อกี้แบบ close up ปะ
แต่ว่าเป็นเลนเลนปกติ normal หนึ่ง เอ็กซ์ ทีเนี้ยมันเปลี่ยนเลนได้อีกเป็นเลน
อืม
ศูนย์จุดหก
ศูนย์จุดโอ
ใช่ มันก็ได้ feel ที่กว้างขึ้นไปอีก
ประกอบได้
อุ้ยพี่นู่นอะ
ว่าไงครับ เฮ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ไหนลองซูม
เราลองซูม
ดูสิว่าชัดไหม
กลัวไหมกลัวไหม เฉยเฉย
เพื่อนกัน
ไม่ถึงอันนั้นนะ <laughs> น่ากลัวไหม
เนี่ยเพื่อนกัน
แรง
เฮ้ย
เฮ้ย
มันซูมได้ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ยังไม่สุดนะ นี่แค่ สามสิบ เอ็กซ์ เองเพราะว่าถ้าซูม้สุดมากกว่านี้เราก็
โอ คือ
มันก็จะใกล้กันเกินไป
ไปไหน
นี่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 
มีอุ้ยค่ะ
อ่าสมมติร้อยยี่สิบ
ไหนโห
ซูมไปที่ดวงตาของเขา
โห
อุ๊ยน่ากลัว
เห็นหมด
เห็นยันเขี้ยวว่าคืออะไร
เห็นทุกอย่างใช่เห็นยันแบบเส้นเลือดในดวงตา
ใช่ใช่
จริง
คือย่านทรงวาดอะนะมีจุดถ่ายรูปเจ๋งๆอยู่เยอะมากเลย อย่างตรงเนี้ยก็เป็นกำแพงแนว street art ซึ่งถ่ายรูปสวยมาก
คือตรงเนี้ยเป็นเป็นมุมมันเป็นมุมที่เหมือนว่าเป็น landscape ใช่ปะที่
อืม
ส่วนตัวเวลาถ่ายอะจะชอบถ่ายกว้าง แล้วก็จะจัดองค์ประกอบของคนอ่ะ
อืม
มันจะมีเราจะเราจะใช้วิธีการเปิดตัวเส้นไกด์ขึ้นมา มันไปเป็นอ่ะอย่างในเมนูในเครื่องมันคือความช่วยเหลือด้านองค์ประกอบ ซึ่งเราจะเปิดตารางเก้าช่อง แล้วเราก็จะชอบจัดให้คนอยู่ตรงเส้น ตรงนี้ถ้าสังเกตจะมีเส้นอยู่หนึ่งสองสามปึ๊บเห็นไหม
อ๋อแล้วภาพมันก็จะตรง
ใช่ ใช่ใช่แต่ถ้าด้วยความที่ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง landscape ก็จะแบบว่าชอบใช้เลนส์หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็จะจัดอยู่ประมาณนี้หนึ่งสองสามแล้วก็มีเทคอีกเทคนิคหนึ่งที่สาวๆชอบก็คือแบบถ่ายแล้วต้องสูง
อืม
ถูก
เทคนิคของเราก็คือเอาเอาเท้าอ่ะให้อยู่ชิดขอบของภาพ
อ๋อ
ใช่เขาจะดูสูง ใช่ไหมฮะ
อืมร้อยแปดสิบเลย อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ชอบสำหรับกล้องหน้าก็คือมันซูมได้ทุกคน
อ๋อ
แล้วก็ไกลได้ ปกติได้แล้วก็ซูมคูณสองได้
อันนี้คือชอบส่วนตัวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปกติคือ
สำหรับถ่ายแบบถ่ายงานรีวิวอะไรเงี้ย
ชอบมุม
ใช่ ถ้าเกิดว่าคูณสองซูมปุ๊บมันก็จะเห็นหน้าชัด OPPO ทำได้ค่ะ
เราออกมาที่ร้านติดถนนกันบ้าง ซึ่งทีมงานน่ะแนะนำร้านนี้เลยก็คือร้านเออร์บี้ ซึ่งเดินเข้าไปในร้านน่ะแล้วก็ขึ้นบันไดขึ้นไปก็จะเจอกับมุมถ่ายรูปมืดๆ ซึ่งมีเก้าอี้ตั้งอยู่ตัวเดียวโดดเดี่ยว เลยลองให้มินมินน่ะไปนั่งถ่ายรูปดู ซึ่งตรงเนี้ยก็ลองถ่ายแบบโหมด Portrait เปิดแฟลชคู่กับฟิลเตอร์กล้องฟิล์ม และนี่ก็คือภาพที่ได้ครับ ก็จะเป็นภาพแนวกล้องฟิล์มสไตล์ย้อนยุคย้อนยุค ซึ่งก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
เออจริงๆเหมือนเหมือนแบบมีสตูดิโอไฟของตัวเอง
เหมือนจะแสงเลยอะทั้งๆที่ตรงเนี้ยมีแค่โคมไฟดวงเดียวเองอะ
ใช่ <laughs> ถูก
และเราก็เดินออกมาจากร้านเออร์บี้ครับ คือเอาจริงๆอ่ะถนนทรงวาดอะมีร้านในตำนานอยู่เยอะมาก เรา move มายังสถานที่ที่สองนั่นก็คือหัวลำโพงนั่นเองครับ
จริงๆแล้วว่าเราจะต้องไปคาเฟ่ร้านฝั่งตรง่นู้น
อ่ะ ใช
ซึ่งมันอยู่ตรงข้ามหัวลำโพงแต่ตอนนี้ฝนมันตกเราก็เลยย้ายมาที่นี่แทนเออแล้วที่เนี่ยมินมินสังเกตดูว่าการออกแบบของหัวลำโพงที่เนี่ยเขาดีไซน์แบบว่าอิตาเลียนเนาะเป็นยุคแบบว่าเรเนซองส์
อืม ฝนตกหนักมาก เอ อเออ อื
อืม
ม
ซึ่งมันก็จะมีความแบบว่าเป็น
ย้อนยุคย้อนยุคหน่อย
ย้อนยุคนิดหน่อยใช่ซึ่งที่เนี่ยถ่ายรูปสวยมาก
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามุมด้านในจะมีอะไรให้ถ่ายบ้างใช่
โอเค
เนี่ยเอาเสาคู่นี้ก่อนไหมผมว่าก็ไม่ได้แย่นะ
อ่าลองเสาคู่นี้
อืม แล้วก็หันไปข้างนอกเนาะ
ใช่ใช่มันก็จะเป็น
ลองดูปะ
feel แบบว่าย้อนแสงนิดนึงหนึ่งสองสามอ่า
สวยมาก
feel feel ดื่มน้ำ
อืมสวยมาก
โอ
เลิศม้ากสวยได้เพราะว่ากล้องอะไร
อะ
OPPO
OPPO Find X เก้า Pro
ถูกต้อง
สวยมาก ใช่
อันนี้ขนาดถ่ายแบบตอนฝนตกไม่มีแสง ย้อนแสง
คือย้อนแสงอ่ะ ยังเก็บรายละเอียดหน้าได้อ่ะ
เออ
เออสวยมาก
โห
คือหมวดนี้มันกว้างใช่ไหมก็รู้สึกว่า
เออ
คือมันมีเส้นนำสายตาของที่เขาเรียกว่าจุดจำหน่ายตั๋ว ก็เลยเอาตรงนั้นมาเป็นจุดนำสายตา
อ่า
แล้วก็จัดให้มันอยู่ตรงกลาง และแบบอยู่ตรงกลางพอดี มันก็เลยได้ออกมาเป็นภาพนี้
อืม สวยมาก
แล้วแล้วเราก็เลยลองเลนส์ทุกระยะตั้งแต่ เลนส์หนึ่งแล้วก็เป็นเลนส์สาม ก็เลยได้เป็นภาพมุมพวกมุมนี้ด้วยเลย ใช่สวยมาก
คือเลิศมุมนี้คือใครมาหัวลำโพงต้องถ่ายอ่ะ
อืม ใช่
สวยมาก
แล้วด้วยความโชคดีของวันนี้ก็คือคนไม่ค่อยเยอะ มันก็เลยไม่ค่อยมีคนเดินไปเดินมาแต่ถึงมีคนเราก็ลบออกได้อยู่ดี
อืมจริง ใช่ <laughs>
เราก็ใช้ เอ ไอ Editor แล้วก็เลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า เอ ไอ Eraser
อืม
แล้วเขาสามารถกดคลิกลบบุคคลได้เลย ซึ่งเขาก็จะวิเคราะห์ว่าตรงไหนคือคนบ้าง แล้วเราก็แตะเลือก
แล้วเราก็จิ้มมันที่เราอยาก
ใช่แล้ว
คือเนียนมาก
เนียนมาก
อ่ะจริง
และเร็วด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราดู before after
ๆคือดูไม่ออกอ่ะ
เห็นไหม แล้วก็อ่ะอยากเอาน้องนกตรงนี้ออกเราก็เลือกเครื่องมืออีกอีกแบบหนึ่งแล้วก็วง
อ่าได้หรอ เฮ้ย
น้องนกหายไปแล้ว ทีนี้เราก็ได้ภาพที่สมบูรณ์ เอ ไอ ของ OPPO เขาเจ๋งจริง
The best
The best มินมินรู้ป่ะ
ว่า
ว่าที่เนี่ยแต่ก่อนเขาเป็นทุ่งเลี้ยงวัว
ฮะ
ใช่ ตรงเนี้ยแต่ก่อนเขาเป็นทุ่งเลี้ยงวัว แต่ว่า
อ๋อ
แล้วเขาก็ไม่ได้เรียกว่าหัวลำโพงด้วย แต่ก่อนมีเป็นทุ่งเลี้ยงวัวแล้วเขาก็มีต้นลำโพงอ่ะขึ้นอยู่ตรงนี้เต็ม
ต้นลำโพงคือ
ใช่ มันคือต้นไม้ชนิดหนึ่ง
ต้นไม้ที่เรียกว่าลำ
อันนี้มี insert ให้ดู
อ่าได้
ทำ research มาเป็นไง นี่ต้นลำโพง หน้าตาแบบนี้
เฮ้ยเลิศนะก็คือก่อนหน้านี้
สำหรับคนดูตึ้ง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 
<laughs>
ต้นลำโพงเป็นแบบนี้
อ๋อผม
อืม
ใช่
ก็นึกว่าเป็นต้นที่มีลำโพงติดอยู่เป็นต้นไม้มีลำโพง
ใช่ก็คิดเหมือนกัน
อ่ะแต่มันก็คล้ายๆลำโพงอยู่เหมือนกันเห็นไหม
เออก็ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
เออเหมือนเออ แล้ว เขาก็เลยเรียกรวมกันเป็นทุ่งวัวลำพอง
ทุ่งวัวลำพอง
วัวลำพองใช่ แล้วมันก็เพี้ยนมาเรื่อยๆจนกลายเป็นหัวลำโพง
ทุ่งวัวลำพองเป็นหัวลำโพง
ใช่ คือเหมือนว่าเขาก็เรียก แล้วมันก็เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนมาเรื่อยๆจนกลายเป็นหัวลำโพง
แสดงว่าคนไทยพูดเพี้ยนนะคะ
ใช่ สังเกตว่าแต่ละที่อ่ะที่แบบว่าประวัติมีประวัติอ่ะจะชอบแบบอีกชื่อหนึ่งแล้วก็จะเพี้ยนมาเป็นชื่อนี้
อ
ต้องบือกว่าเขาเรียกวิวัฒนาการ
ม
วิวัฒนาการของ
ของภาษา
อ๋อวิวัฒนาการของภาษาภาษา
เออ ใช่บอก เขาเรียกอะไรนะ
พลิกแพลงได้ภาษาไทยดิ้นได้
พลิกแพลง เออภาษาไทยดิ้นได้ ไม่แปลกใจที่ฝรั่งจะบอกว่าภาษาไทยยาก
งง ถูก
ไปเลยครับเดิน
<laughs> โอเคเดี๋ยว
เอาไป
เดินเข้าไปเลย
เราไป
และมุมถ่ายรูปที่คนชอบมากที่สุดก็คือชานชาลาเนี่ยแหละครับ มุมนี้เป็นมุมที่มีเส้นนำสายตาของรางรถไฟ และชานชาลา และตัวแบบที่ถูกจัดวางไว้ที่ด้านขวาของภาพ ใกล้กับเส้นตัดกดสามส่วน ทำให้ได้ภาพที่มีความสมดุลและไม่น่าเบื่อ
คิดเห็นอย่างไรครับมุมตรงนี้
ตรงเนี้ยมันเป็นชานชาลาใช่ไหม
อืม
แล้วในหัวคิดว่าแบบเฮ้ยอยากเล่นสนุกกับฟีเจอร์ เอ ไอ ของ Gemini ก็คือเราจะแปลงรูปมินมินให้กลายเป็นอยู่บนชานชาลาของฮอกวอตส์
กระซิบอะไรอ่ะกระซิบอะไรอ่ะ
ไม่บอก เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ต้องทำท่าไง
ทำท่าไงก็ได้ เดี๋ยวเราจะเสก
เอาเหรอโอเค
ให้อยู่ในหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ รอรถไฟอยู่เมื่อไหร่รถไฟจะมานะ ช่วยทำให้ผู้หญิงในภาพนี้เหมือนกำลังรอรถไฟอยู่ที่ชานชาลาเก้าเศษสามส่วนสี่ในหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์หน่อย
แน่นอนนี่แหละเฮ้ย
มาแล้วเฮ้ย
เวอร์มาก
เฮ้ย เหมือนจริงมากเฮ้ยเขาใส่ลายน้ำให้ด้วย
เวอร์มาก
เฮ้ยสวยมาก
โอ้
รายละเอียดมาครบ นี่
ถูก
นกฮูกมาหมดเลย
มีโน
กระเป๋าแฮร์รี่ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ
เออ
เฮ้ย มันเหมือนจริงมากจริงๆ
อืม
คือแบบ เนี่ยอ่ะ คุณผู้ชมดู เขาเจนภาพออกมาให้ เป็นไง
นึกว่าอยู่ที่อังกฤษ
ใช่
จริง
นึกว่าเราอยู่ในเซตกองถ่ายของเขาเลยอ่ะ คือแบบว่า
ๆต้อง
เจ๋งอ่ะ
ไม่แล้วคือรายละเอียดเขาเก็บครบมากนะนกฮูกทุกคน
นกฮูกก็มา เอ
นกฮูกกระเป๋ากระเป๋าคือ
อ detail ครบ
ต้อง
นี่เราอ่ะให้ดูว่าเรา prompt ไปแค่ครั้งเดียว ส่งรูปไปแล้วก็ prompt ครั้งเดียว
อืม
ออกมาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาขึ้นเก่งขึ้น
เวอร์มาก
นี่ไง
สวย
สวยมาก ใช่
แต่มันมีอีกรูปหนึ่งที่มินมินกำลังเนี่ยกำลัง
ทำท่าแบบ
กำลัง
อยากให้เสกเป็นแบบว่ามีไม้คทาไหม
ออด มีไม้คทารูป นี่ใช่ไหม นี่เลย
มาลอง
เสกเป็นไม้คทา
ถืออยู่
อยากให้ผู้หญิงในภาพอยู่ที่ชานชาลาเก้าเศษสามส่วนสี่ในหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์และกำลังถือไม้คทา
และกำลังถือ
เสือ
ถือเลยเอ่ย
อุ้ยน้องรู้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ใส่ชุด
Oh my god
แพลตฟอร์มเก้าเศษสามส่วนสี่
เอ้ยเอ้ยเราเราคือเหมือน
เฮ้ย เหมือนจริง
เหมือนนะเหมือนอยู่นะ
และคือลายน้ำของ OPPO ยังอยู่ครบเหมือนเดิมและเราป้อนคำสั่งแค่ครั้งเดียวแถมรอบที่สองเนี่ย
อืม
เรากำลังถือ
ปอนไม่ครบ
ป้อนไม่ครบด้วย ถืออะไร แต่เขารู้ว่าเราต้องถือไม้คทา เป็นไง
เออฉลาดเนาะ
เออฉลาดมาก เซฟ โอเค
ชอบ
ชอบ เจ๋งมาก
ชอบรูปนี้
เอ ไอ
ถึงแม้ที่นี่จะดูเงียบเหงาไปบ้าง แต่จริงๆที่เนี่ยยังเดินรถไฟอยู่นะครับ เพียงแต่มีเส้นทางที่น้อยลงกว่าเดิมแล้ว ส่วนใหญ่จะย้ายไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กันหมดแล้วครับ และที่สุดท้ายของทริปนี้ก็คือ Asiatique The Riverfront ครับ ที่นี่ก็มีประวัติมาอย่างยาวนาน เคยเป็นท่าเรือเก่าของบริษัท East Asiatic ซึ่งเป็นโกดังค้าไม้สักที่สำคัญมากในสมัยรัชกาลที่ ห้า แต่ด้วยกาลเวลาผ่านไป ก็ได้ถูก renovate ใหม่ให้กลายเป็นสวนสนุกขนาดย่อมๆ ที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดย renovate ภายใต้แนวคิดพิพิธภัณฑ์มีชีวิต Living Museum ครับ และนี่ก็คือโดมเปิดขนาดใหญ่ โห ดูโครงสร้างหกเหลี่ยมนี่สิครับ เหมือนหลุดมาจากหนังเรื่อง Jurassic World เลย อารมณ์เหมือนโดม Innovation Center ของเขาเลยครับ แล้วเราก็ไปเจอระเบียงตรงนึงที่มันยื่นออกไป ตอนนั้นคือพระอาทิตย์กำลังตกพอดีเลยครับ ซึ่งแสงตอนนั้นกำลังสวยมาก
อันนี้คือด้วยความที่ด้านหลังอ่ะมันเป็นท้องฟ้าที่พระอาทิตย์กำลังจะตกใช่ไหม
อ่า
ซึ่งตัวเนี้ย OPPO เขาแนะนำโหมดขึ้นมาให้ถ่ายแบบ Silhouette ซึ่งการถ่าย Silhouette ก็คือมันจะเน้นที่ฉากด้านหลังเป็นหลัก แล้วก็อ่ะอย่างรูปตัวอย่างที่มันขึ้นให้ดูตรงนี้แต่ลองลองถ่ายสักหนึ่งรูป อันนี้คือการถ่ายแบบ Silhouette คือตัวแบบอ่ะจะมืดไปเลย แต่ถ้าสมมุติว่าใครไม่ชอบใช่ไหมเราก็ปิด เราก็ใช้โหมดปกติของเครื่อง
อ๋อ
นี่เห็นปะหนึ่งสองสามปึ๊บ เห็นไหมความแตกต่างระหว่างโหมดปกติกับโหมด
อ๋อ
Silhouette
ผมว่าน่าจะลองแบบ portrait สักหน่อยไหม
Portrait Mode นี่เลยอุ้ยสวยมากหนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่งสองสาม เทคนิคการถ่ายโหมด Portrait อะแนะนำให้ใช้เลนส์สองหรือ สาม เอ็กซ์ มันจะได้ความ
อืม
depth of field ของตัวเลนส์ด้วย จริงๆหนึ่งระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ อะก็ถ่ายได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะได้เป็นมุมกว้าง ส่วนตัวอะชอบใช้เลนส์ซูม
อืม
แต่สำหรับ OPPO เนี้ยผมแนะนำที่ สาม เลย ชัดมาก สองร้อย ล้านพิกเซล เห็นไหมความละเอียด
อุ้ย
แล้วความเก็บ ครบเอ่อของผมเก็บลายผมก็คือสมจริงมากเหมือนใช้เลนส์จริงๆถ่ายเลย
สวยมาก
สวยมากอ่า นะมีเรือด้านหลังด้วยหนึ่งสองสาม
เสร็จแล้วเราก็มาเดินเล่นกันต่อ มาดูที่ที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ นั่นก็คือชิงช้าสวรรค์และม้าหมุน ซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครไม่มาถ่ายรูปตรงเนี้ยถือว่ามาไม่ถึงที่นี่เลยล่ะครับ
คือตรงเนี้ยด้านหลังเป็นม้าหมุนใช่ไหม แล้วม้าหมุนมันเคลื่อนไหว เราจะใช้โหมด โฟร์ เค Motion ซึ่งมันจะอยู่วิธีการก็คือเข้าไปที่โหมด
ได้ อืม
Hasselblad High Res แล้วมันจะมีตัวนี้ เป็นสวิตช์ให้เปิด มันจะเขียนว่าภาพเคลื่อนไหว โฟร์ เค เดี๋ยวเรามาดูกัน พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไงเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วย
อุ้ยอันนี้เหมือนเทรนด์ใหม่ที่ Gen Z เขาเล่นกันอ่ะ
โอ้โอ้
เป็นไง
เฮ้ย
เขาบอกเขาไม่เวียนหัว
เวอร์มาก
โคตรเร็วอ่ะ
เฮ้ยแล้วคือตัวคือแบบอยู่กับที่เนาะ
อยู่กับที่แล้วข้างหลังเคลื่อนไหว
แล้วข้างหลังก็คือหมุน
เมื่อกี้เรา ไปหัวหัวลำโพงใช่ไหมแล้วเราถ่ายแบบแฮร์รี่พอตเตอร์
อืม
อันนี้ก็คือกรอบรูปที่เคลื่อนไหวได้แบบแฮร์รี่พอตเตอร์
จริง ไม่เพราะว่าถ้าเกิดให้ทำเองอะทำไม่ได้
โยงเก่ง
ทำไม่เป็น
ใช่ แล้วเมื่อกี้ก็ลองถ่ายแบบเปิดแฟลชด้วย อันนี้เป็นระยะสามเท่า เปิดแฟลชแล้วก็เปิด โฟร์ เค Motion
โอ
เอ้อ
อ่า
เวอร์มาก
คือโฟร์ เค Motion อ่ะเขาจะเก็บภาพก่อนและหลังที่เราเก็บกดชัตเตอร์ ซึ่งมันก็จะได้ภาพตั้งแต่ก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์แล้วก็หลังชัตเตอร์ด้วย เป็นไง แล้วก็มีนี่อันนี้โหมดธรรมดาเป็น Portrait ที่เปิดแฟลช
Bokeh คือเก็บ
Bokeh คือชัดมาก อันนี้ expand mode นี้
จริงๆตรงเนี้ยแสงอ่ะมันมาจากข้างหลังค่อนข้างเยอะแต่ฝั่งเนี้ยแสงมันไม่ค่อยมาอันนี้แบบช่วยยังไงได้บ้างอ่ะ
ใช่ใช่ จริงๆก็แอบมีเปิดแฟลชช่วยไปด้วย แล้วก็ด้วยความที่ตัว OPPO เองเขามี เอช ดี อาร์ เนอะซึ่ง เอช ดี อาร์ ร่วมกับ เอ ไอ ก็จะ gen ภาพออกมาทำให้ภาพเนี่ย หน้านางแบบของเราอ่ะก็ไม่มืด
ไม่มืดเลย
ใช่ อันเนี้ยรูปเนี้ยไม่ได้เปิดแฟลชนะ แต่ว่ารูปที่เปิดแฟลชเราก็มีเหมือนกัน นี่ อันนี้เป็นรูปที่เปิดแฟลช ซึ่งมันก็จะเป็นคนละอารมณ์กันแล้วแต่คนจะชอบว่าชอบแบบไหน มินมินชอบแบบไหนครับ เปิดหรือไม่เปิดอันนี้แบบไม่เปิดแฟลช
ไหนคะอันนี้ ไม่เปิด
แล้วก็อันนี้เปิดแฟลช
เฮ้ยชอบหมดเลยอ่ะ
ชอบหมดเลย ใช่ไหม
แต่อันนี้อันเนี้ยเท่มาก
อันนี้เท่
ตรงชิงช้าสวรรค์ตรงเนี้ยมันก็จะถ่ายรูปยากหน่อยนะครับ ไม่ใช่เพราะว่ามุมมันถ่ายยากนะครับ แต่เป็นเพราะแสงมันน้อยนี่แหละ พอเป็นแบบเนี้ยเลยลองใช้โหมดแฟลชแล้วใช้ฟิลเตอร์ ซี ซี ดี เข้ามาช่วยให้ภาพมันสวย ให้เห็นตัวแบบอีกด้วย ซึ่ง OPPO เนี่ยเขามีฟิลเตอร์ ซี ซี ดี ให้เลือกถึง สอง แบบเลยนะครับ ทั้งโค้ดแฟลชและแฟลชโทนอุ่น ซึ่งภาพที่ได้อะก็สวยมากๆเลยครับ ทริปนี้ก็สนุกมากเลยครับ มันเก๋ากว่าที่ผมคิดไว้จริงๆ และคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อย ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ว่าชอบย่านไหนที่สุด ทริปหน้าเราจะพาไปที่ไหนอีก ไว้เราติดตามกันนะครับ